สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ WT นำรถดีๆมาให้ทุกท่านชมอีกแล้วครับ วันนี้ผมเอา Nissan Almera 1.0 ลิตรตัว V ปี 2021 มาดูกันครับว่ารถคันนี้มันดีและมันเจ๋งยังไงทำไมผมถึงท่านได้เป็นเจ้าของเชิญชมกันครับ ตัวรถที่ผมได้มานี่คือ Nissan Almera ครับตัวเทอร์โบ เป็นรถคันหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆใน segment นี้นี่คือรถอีโคคาร์หนึ่งคันที่สามารถวิ่งได้จริงและประหยัดได้จริงที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตร คันนี้พิสูจน์มาแล้วกับตัวครับ ตัวรถได้เดิมมากครับ รถคันนี้สวยมากๆ รถปี 21 เดือน 10 รถคันนี้ยังคงอยู่ในส่วนของการประกันของทางศูนย์นิสสันมอเตอร์ไทยแลนด์ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยครับ คันนี้สิ่งที่ได้มาก็คือเป็นเรื่องของตัวสเกิร์ตข้างนะครับ เห็นไหมจะมี trim ต่างๆ ที่เป็นสีออกส้มนะครับ ทั้งในส่วนของกระจกข้าง สเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็กระจังด้านหน้านะครับ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อที่ผมไปเปลี่ยนมาใหม่เนาะ ตัวนี้จะเป็นการตัดเงานะครับ ศูนย์มาตรฐานจะไม่ได้เป็นตัวนี้เนาะนะครับ ตัวยางจะเป็นยางเดิมนะครับ จะเป็นยางปี 21 นะครับ ตัวนี้ยางใช้ได้อีกเยอะเลยนะครับ เหตุผลเพราะอะไรที่ผมบอกว่ายังใช้ได้เยอะ เนื่องจากว่ารถคันนี้วิ่งน้อยมากๆ วิ่งเพียงแค่ 16,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ โอ้ มันสุดยอดเลยนะครับ ด้านหน้าจะสังเกตเนี่ยจะเห็นตัวนี้จะเป็นเรื่องของเรดาร์ครับ ตัวนี้ในกรณีที่เกิดว่าเราใกล้คันหน้ามากเกินไปนะครับเรดาร์ตัวนี้ก็จะสามารถสั่งให้รถคันนี้เบรกเองได้เนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเรื่องของความปลอดภัยนิสสันเนี่ยเขาใส่ใจมากๆนะ ดูแล้ววันนี้ สวยนะครับ สวยจริงๆ ไปดูภายในรถกันนะครับ นี่คือภายในรถ เห็นไหมด้านนอกด้านในเนี่ยทำสีลักษณะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นออกส้มๆน้ำตาลออกส้มนะครับ แผงประตูก็จะเป็นในส่วนของกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ออโต้อยู่ตรงนี้นะครับ กดขึ้นลงไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ กระจกข้างเป็นพับไฟฟ้าด้วยเนาะ คุ้มๆครบๆไปดูภายในรถกัน เนื่องจากตัวนี้เป็นเกรดตัว V นะครับ ก็จะมีหน้าจอที่เป็น LCD แบบนี้ด้วยเนาะก็สามารถแสดงผลต่างๆเลยอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ เวลาหยุดหยุดนิ่งต่างๆ start stop นะครับ แล้วก็น้ำมันสิ้นเปลืองเท่าไหร่แจ้งหมดเลย นะครับ แจ้งอุณหภูมิต่างๆ เป็นแบบดิจิตอลตั้งค่าเพิ่มเติมต่างๆ คือทำงานได้เยอะมาก คือจะบอกว่ารถตอนที่เป็นมือหนึ่งเนี่ยนะครับ ราคาอยู่ 6-7 แสนเนี่ยแล้วแสดงผลได้ขนาดนี้ผมว่าคุ้มมากนะครับ เป็นรถที่ทันสมัยมากๆเลย ยิ่งวันนี้ยิ่งคุ้มหนักเลยนะครับ ผมขายคันนี้นะครับไม่ถึง 400,000 บาท ฟังอีกครั้งหนึ่งไม่ถึง 400,000 บาท กับในส่วนของไมล์ระยะทางเพียงแค่ 16,716 กิโลเมตรณวันที่ถ่ายทำเป็นไง สุดยอดนะครับ มาตรฐานความปลอดภัยจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Airbag ถุงลมนิรภัยด้านซ้ายด้านขวามีให้ครบนะครับ แล้วก็ระบบ ABS EBD BA มีให้ครบเลยจริงๆนะ หน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยผมในส่วนตัวถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ในการใช้งานต่างๆเนี่ย เป็นทัชสกรีนทั้งหมด นะครับ ใช้งานง่าย เนี่ยเปิดฟังเสียง เนี่ย เฮ้ยโอเคนะผมเคย ขับรถหลายๆรุ่นนะครับในท้องตลาดที่ราคาใกล้ๆกัน ผมว่า Almera ถือเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะครับ โอเคต่างๆใช้งานง่ายเนาะในส่วนของการใช้งานหน้าจอวิทยุต่างๆนะครับแอร์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับความหมายคือใช้งานง่ายเลย auto เลยครับบิดต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่กด auto แล้วก็จบนะครับง่ายๆนะครับปิดลมเข้าออกต่างๆไล่ฝ้าด้านหน้าไล่ฝ้าด้านหลังใช้งานง่ายครับ คันนี้เป็นแบบ push start ด้วยนะครับตัว push start เนี่ยก็ใช้งานพร้อมกับกุญแจตัวนี้นะครับใช้งานง่ายๆเลย เกียร์เป็นแบบ CVT ครับใช้งานง่ายเช่นเดียวกันเวลาใช้ก็แค่เหยียบเบรกเลื่อนคันเกียร์ไป P R N D เนี่ยพอเข้า R ปุ๊บเห็นปะกล้อง360องศาเนี่ยนิสสันเขามีสิ่งนี้ให้ เห็นปะเจ้าอื่นบางเจ้าไม่มีนะจริงๆ N D ต่างๆใช้งานง่ายนะครับเบรกมือ โอ้ perfect นะครับตรงกลางก็มีที่อยู่ของไฟส่องแผนที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็กระจกแต่งหน้ามีให้ ที่บังแดดใหญ่อะ ในส่วนตัวชอบ นะครับ แล้วก็มีนี่ ไฟตรงกลางเก๋งด้วย ดูด้านหน้าละ ดูด้านหลังกัน โอเค ด้านหลังเมื่อกี้เป็นตำแหน่งที่ผมนั่งนะครับเป็นปกตินะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ดูดิระยะในส่วนของการนั่งเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยแล้วก็เบาะเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะสูงกว่าด้านหน้านะครับมันเลยเหมือนกับ Opera seat เพราะนั้นเวลาคนนั่งหลังเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่อ้วกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมองจากด้านหลังไปด้านหน้าจะประมาณนี้ครับ ใช้ได้นะตัวเบาะที่ได้ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ด้วยนะครับ เขาก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นแล้วลูกค้าเนี่ยได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยรถคันนี้สภาพดีมากๆการันตีสุดๆ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับคันนี้สภาพดีจริงๆด้านหลังก็มีช่องเสียบ USB นะครับตัวนี้จะเป็น Type A เนาะ นะครับนี่ Type A นะครับเวลาเดินทางไกลก็ชาร์จได้เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเสียดายอย่างหนึ่งตัวนี้ตัว V ก็จะไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางเนาะเสียดายแอบเสียดายแต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าเหลือๆแล้วเหลือกินแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าเช่นเดียวกันเนาะ โอเค อ่ะ ด้านหลังประมาณนี้นะครับไปดูเรื่องห้องสัมภาระท้ายกัน ห้องสัมภาระท้ายจากกระโปรงหน้าโอเค จริงๆตัวนี้เป็น keyless เช่นเดียวกันเนาะเวลากดกุญแจอยู่กับตัวก็เปิดได้เลยเปิดมาใต้แผ่นป้ายทะเบียนก็จะมีที่อยู่ของตัวกระจก ตัวทีเป็นกล้องมองหลังนะครับ โอเค นี่เป็นไงกว้างไหม ห้องสัมภาระท้ายกว้างนะครับกว้างจริงๆนะครับรถคันนี้ได้เดิมมากๆเดิมสนิทเลย นะครับเดิมแม้กระทั่งแบบว่าไม่เคยแม้กระทั่งเฉี่ยวชน ทำสีแม้กระทั่งชิ้นเดียวก็ไม่เคยทำ เป็นรถที่ โอ้โห เหมือนป้ายแดงอ่ะ ใครได้ไปแบบคุ้มมากๆนะครับ ก็อาจจะมีตำหนิติติงบ้างนะครับ ตัวสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ มีเรื่องของสีถลอกอยู่บ้างเนาะ ดูฝาถังน้ำมันกัน ฝาถังน้ำมันรถคันนี้บอกว่าเติมได้ถึง E20 นะครับ ก็คือความหมายแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 E20 เติมได้ นะครับ ตอนที่ผมขับมาไปเอารถมาเนี่ยจากจันทบุรี ก็ไปเอาคันนี้มานะครับ ก็ วิ่งเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตร ในขณะที่เราเติมด้วย E20 ดูห้องเครื่องกัน นี่ห้องเครื่องเปิดมาเป็นแบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้จะไม่มีฝาครอบเครื่องนะครับ ก็จะมีไม้ที่วาง ของค้ำฝากระโปรงหน้าเป็นปกติที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูห้องเครื่องต่างๆ เรียบร้อยนะครับ คานหน้าเดิมๆสวยๆสติกเกอร์จากโรงงานต่างๆนะครับฟิวส์ยาแนวต่างๆ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะนะครับ ฝากระโปรงหน้าตัวเดิม ตัวเครื่องเดิมการันตีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1 ลิตรเทอร์โบนะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆอย่างที่บอกไปนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลง่าย ดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับพอเป็นอีโคคาร์เนี่ยมันก็จะทำให้อะไรต่างๆเนี่ยประหยัดไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน การต่อภาษีก็ประหยัด เนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรถ Nissan Almera 1.0 V ปี 2021 แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ